อ่ะ เอาไปกิน เอาไปกินเลยยกไปเลย ถ่ายอะไรอีกอะ
ถือแป๊บ
ยกไปเลย
ถือแป๊บคงจะกด
นะแม่น้อยเขาว่า เออใช่ไหม เออ ลูกน้ำใสมาเป็นกำลังใจให้แม่น้อยใช่ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ นี่แหละคนแก่มันปึก คือตกภาษาไทย <laughs> นั่นแหละเป็นแบบนั้นแหละแต่คนเราเนาะจะทำไงได้แก่แล้วเราฟังเนี่ยเราโทรคุยกัน มีอะไรในบ้านใครเป็นอะไรเราจะโทรศัพท์หากันได้แต่ คือแม่น้อยไม่ชอบไปคือ สมมติเราไปเนี่ยผู้สูงอายุด้วยกันนี่แหละอายุพอๆกันนี่แหละ บางคนก็มีครอบครัวมีลูกมีผัวบางคนก็ดูแลลูกหลานแต่แม่น้อยไม่ได้ดูแลลูกหลานแม่น้อยไม่มีภาระ คือตื่นเช้ามาไม่ต้องมาทำกับข้าว ให้หลานกินไม่ต้องไปทำกับข้าวให้ครอบครัวกิน ผัวก็ไม่มีผัวตายได้30-40 ปีแล้ว ก็คือเราอยู่คนเดียว เราอยากไปไหนเราก็ไปได้ แต่ถ้ามีเพื่อนไป
ขนมข้องแกง ข้องแกงข้องแกงข้องแกงอร่อยดิ
ลูกหลานเราเป็นครอบครัวกันแล้วลูกเต้าเราก็
ใส่งาด้วย
มีครอบมีครัวเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
อืม อืม ลองกินร้อนๆเหนียว
ถ้าจำเป็นมีธุระอะไรเขาไปทำงาน หรือเขาไม่ว่ จริง เขาไปต่างจังหวัดเขาถึงจะเอา
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้าชมคลิปให้นะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ
เขาโตแล้วไง เขารับ
ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย love love ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงนะคะทำคองแข็ง คองแข็งคองแข็ง คองแข็งนำเสนอนำเสนอ โอ้โหกลิ่นหอมนะ ไปถึงท้ายซอยเลย ถึงหมู่บ้านเลย รอบหมู่บ้านเลยคองแคงน่ารักมาก คองแคงคองแคงตอนนี้นำเหนือคองแคงนะคะ คองแคงคองแคง สีแดงไปไหนละ เออ นี่สีแดง คองแคงนะคะพี่น้อง ทำขนมคองแคง